สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะเป็นคนหน้าหวานเนาะนะครับนะฮะ น้ำตาลยังเรียกพี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้ำตาลยังเรียกพี่ใช่ไหมฮะพ่อหน้าหวานนะครับนะเดินทางมาจากไกลเลยวันนี้มาจากชุมพรนะฮะขับรถมาเอง
ค่ะ
นะฮะขากลับก็จะกลับเดี๋ยวนี้เลยเจาะเสร็จกลับเลยใช่ไหมฮะ
กลับเลย
ชื่อว่าน้อง
น้ำฟ้าค่ะ
น้ำฟ้านะฮะเมื่อกี้บอกว่านางฟ้านี่ไม่เอาใช่ไหมฮะ
ไม่เอา
เพราะสวยจัดใช่ไหมถ้านางฟ้าต้องสวยด้วยเลยนะฮะน้ำฟ้านี่สวยบ้างไม่สวยบ้างนะฮะสวยเป็นบางเวลา
กลาง
โอเคนะครับนะฮะดูคลิปพี่แจ็คมาเยอะพอสมควร เกี่ยวกับการเจาะแก้มแล้วเป็นลักยิ้มนะฮะซึ่งน้ำฟ้าทำอาชีพอะไรครับ
ๆสวย
เสริมสวยนะฮะสามารถใส่ได้ตลอดไปเลยนะมันเป็นแฟชั่นครับนะฮะคนอื่นเขาเห็นเฮ้ยเจาะเจ็บไหมเฮ้ยทำอะไรมาอะไรประมาณนะยิ่งใส่นานมันยิ่งลึกจะเป็นลึกนะฮะครับนะฮะแต่ถ้าคนใส่น้อยมันจะเป็นน้อยนะครับนะฮะวันนี้ครับนะฮะเราพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ทำร้านน้ำสวยชื่อร้านอะไรนะ
โกบิวตี้ซาลอนค่ะของชิชิโร่
ใช่ไหมฮะ โอ้นะฮะของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะนี่ได้ทั้งเงินเดือนได้ทั้งเปอร์เซ็นต์นี่ทำไม่เอาเงินไว้ไหนใช่ไหม นะฮะแล้วผัวมีไหมเนี่ย
โสดค่ะ
โอ้ยเหรอโอ้ยหน้าตาอย่างนี้โสดแล้วนะฮะนะครับนะฮะคลิปพี่แจ็คนี่ได้กู้มาเยอะแล้วนะครับนะ
สาธุค่ะ
นะสาธุแย่อยากได้อยู่แย่นะฮะเอานะฮะหนุ่มๆใหญ่พลาดครับสวยขนาดนี้โสดด้วยแต่ต้องไปหาเธอที่ชุมพรนะครับ อ๋อตอนนี้ทำงานที่ประจวบนะที่งานร้านนั้นอยู่ที่ประจวบนะฮะโอเคครับนะแต่คนชุมพร นะฮะปีนี้เพิ่งจะ20เศษนะฮะ20ต้นๆด้วยใช่ไหมฮะหน้าหวานขนาดนี้อย่าให้รอดใช่ไหมโอเคเอาตามเธอมาครับนะฮะน้องน้ำฟ้าครับนะครับ อันนี้พี่กลับเผื่อไว้ด้วยว่าเราเป็น14เพราะว่าแก้มเราอาจจะฟันเนาะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมันอาจจะมีขมบ้างเวลาพี่แหย่มือไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นน้ำยานะฮะ อันนี้ไม่มีตัวช่วยนะไม่ได้ทำอะไรเลยสดๆเลยครับคนนี้เก่งจริง นะฮะครับ ครับ อ้าปากครับ มุมปากลงนิดนึงโอเคครับผ่อนคลายนะครับนะ ครับโอเคครับได้แล้วครับหนึ่งข้างนะ สบายมากครับนะ ครับนะโอเคขอให้เป๊ะเลยนะฮะขอทีมด้วยครับหนุ่มรูปหล่อครับนะฮะครับผู้ช่วยคนใหม่ครับนะฮะคนนี้ ดามหูด้วยนะทิ้งเลยครับนะฮะ ครับมุมปากหายนะฮะ ทำหน้าโหนกครับ สวย นะฮะสวยนะครับใช้คำนี้ก่อนเลยฮะ ครับนะฮะไม่ใช่คนนะครับแก้มครับนะฮะ สีหน้าสีตาเธอบอกสบายมากนะฮะครับนะฮะ คิดว่าคงไม่เท่าไหร่เนาะนะฮะไม่เจ็บนะฮะครับไม่เจ็บ อ่ะนะฮะพี่จะให้ดูครับนะฮะ ครับยิ้มครับนะฮะครับ เดี๋ยวพี่ดูสังเกตดีฮะเพราะว่าเราดัดฟันนี่แหละนะฮะ ได้อยู่นะฮะมันไม่จมอยู่แล้วล่ะฮะมันไม่ได้อยู่อ่ะนะฮะครับลองเคี้ยวปากดูครับเกะกะไหม โอเคเนาะไม่โดนอะไรนะฮะแต่สวยครับนะฮะโอเคต่อเลยนะครับนะฮะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็ ติดต่อสื่อสารทางด้านโทรศัพท์นะฮะนะไม่ต้องมาโดยตนเองนะฮะครับแต่ว่าวันถอดก็มาได้นะครับนะครับ แล้วก็มีปัญหาให้โทรถามหลังบ่าย 2นะฮะเพราะพี่นอนกลางวันครับนะฮะ
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ยโรงเรียนกู
อย่าเพิ่งอ้าครับนะฮะแหมจะรีบอ้าอย่างเดียวเลยครับนะฮะ อ้าวนะฮะอีกข้างเลยครับนะฮะครับนะฮะ ใช่ไหมเน็ต นะฮะ ครับเยี่ยมเลยครับนะฮะของเธอ เยี่ยมครับนะฮะ อ่ะไม่มีอะไรตำหนิแล้วแหละนะฮะคงจะสวยเหมือนเดิมเพราะว่าแก้มเธอไม่ได้หนามาก คนอย่างนี้ฮะเป็นลักยิ้มสวยมากเวลาเจาะนะฮะดูปากครับ เพราะว่ามันไม่มีไขมันไงนะฮะแก้มไม่มีไขมัน
กูดูภาคแรกแล้วชอบมาก
โอเคครับนะ นะฮะสบายใจเรื่อง คิวที่ใส่ไว้ให้นะฮะเพราะว่ามันไม่เป็นสนิมนะฮะเพราะว่ามันเป็นเลสแท้ๆเลยครับนะฮะครับ สามารถพิสูจน์ได้โดยการเอาคิวมาแช่น้ำดูนะฮะ โอเคครับนะฮะดูครับนะฮะจับกระจกครับนะฮะยิ้มครับ โอเคนะฮะสวยนะชอบนะครับนะฮะสามารถใส่ได้ตลอดไปเพราะหน้าล็อกเข้ากับคิวด้วยนะฮะเป็นแนวอีกแนวหนึ่งครับนะฮะครับยิ้มมันหวานกับกล้องครับเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยสดด้วย
สดด้วยนะฮะไม่มียาช่วยนะฮะเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค อ้าวบ๊ายบายสินะฮะ <laughs> โอเค